สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงาย ลุกพรรค แห่ชิ่งหนีทิ้งประชาธิปัตย์ อดีตสสปทุมประชาธิปัตย์ ขนทีมงานกว่า 80 คน ย้ายซบเพื่อไทย จ่อเสียบแทนงูเห่าพรพิมล ที่จ่อถูกขับพ้นพรรคเพื่อไทย โดยเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 2564 ที่พรรคเพื่อไทย นายเกียรติศักดิ์ส่องแสง อดีตสสปทุมธานี พรรคประชาธิปัตย์ พร้อมทีมงานกว่า 80 คน ได้เดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย โดยมีนายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองหัวหน้าพรรค ต้อนรับ โดยการที่เดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ของนายกิติศักดิ์ อดีตสสปทุมธานีในครั้งนี้สอดคล้องกับกระแสข่าวพรรคเพื่อไทย เตรียมขอมติพรรคขับสสออกจากพรรค ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนางพรพิมลธรรมสาร สสปทุมธานี ขณะที่ทางด้านของนายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีที่มีอดีตสสจังหวัดปทุมธานี นายเกียรติศักดิ์ส่องแสงย้ายพรรคไปพรรคเพื่อไทยว่า ถ้าอยากทราบเหตุผลคงตอบแทนไม่ได้ ต้องไปถามเจ้าตัวถึงเหตุผลของการย้ายพรรค พรรคไม่ได้กังวลใจ พร้อมทำพื้นที่ต่อ มีบุคคลที่มีศักยภาพที่ต้องการลงพื้นที่ดังกล่าว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมในฐานะโฆษกพรรคได้ลงช่วยพื้นที่ของดร.เกียรติศักดิ์ส่องแสงอยู่หลายครั้ง ได้ทำงานร่วมกับพรรคมาด้วยดีตลอด แต่ก็เข้าใจได้ เคารพในการตัดสินใจ คนจะไปอย่างไรก็ต้องไป เป็นเรื่องธรรมดา พรรคเป็นสถาบันทางการเมือง ไม่ว่าจะเกิดอะไรในพื้นที่ใด เราก็ต้องเดินต่อไม่หวั่นไหว คนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ต้องการมาร่วมงานกับพรรคอยู่ตลอดระยะเวลา ถ้าหวั่นไหวก็ไม่ใช่สถาบันทางการเมือง นายราเมศกล่าวต่อว่าในหลายพื้นที่อดีตสสที่ได้ไปร่วมกิจกรรมกับพรรคการเมืองอื่นในสมัยที่ผ่านมา ก็ได้เข้ามาร่วมงานกับพรรคอีกหลายคน รวมถึงคนรุ่นใหม่ก็เข้ามาร่วมทำงานกับพรรคเป็นจำนวนมากเช่นกัน ที่พูดเช่นนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่สนใจหรือไม่ใยดี แต่ที่บอกว่าเมื่อคนจะไป เราจะไปห้ามเขาได้อย่างไร และไม่ใช่ว่าพรรคจะไม่รับฟังเสียงสะท้อนความต้องการของสมาชิกพรรค พรรคพร้อมรับฟังอยู่ตลอดเวลา มีสิ่งใดที่ทำให้พรรคดีขึ้นเข้มแข็งขึ้น ก็ดำเนินการมาโดยตลอดตามลำดับ ถ้าพูดถึงผลงานพิสูจน์ได้ว่าพรรคไม่เคยบกพร่องในการทำหน้าที่ ในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศ สิ่งที่คิดที่ทำอาจจะไม่หวือหวาแต่รับประกันได้ว่าสิ่งที่ทำคือความยั่งยืนของประชาชนและประเทศ พรรคเดินหน้าต่อไปไม่หวั่นไหวแต่อย่างใด โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น นายจุรินทร์บอกว่ามีแต่คนไหลเข้าไหลเข้า แต่ข่าวนะ มีแต่ไหลออก นอกจากพวกเดียวกันที่เก่าแก่ที่ย้ายกลับมา คนที่มองอนาคตออก การอยู่กับประชาธิปัตย์คงจะไร้อนาคตสินะ อย่ารับเข้ามาเลย เดี๋ยวก็เป็นงูเห่ามาแว้งกัดเราภายหลังนะคะ หาเลือดใหม่ดีกว่า คนรุ่นใหม่ก็พรรคก้าวไกล แต่มาเปรียบเทียบแล้วงูเห่าเยอะแยะมากกว่าพรรคอื่นเสียอีกไม่ไหวไม่ไหว เลือกท่านเสรีดีกว่าชัดเจนดีครับ ชอบนักงูเห่า ถ้าได้มาเยอะยิ่งดี ไอ้ตัวไหนชอบเลื้อยเก่งๆนะ จับผัดเผ็ดใบกระเพราไปเลย ให้มันรู้จักเพื่อไทยซะบ้าง คนมันฉลาดต่างกันถามว่าชอบไหมไม่ชอบเพราะมันก็ประเภทงูเห่าเช่นกัน วิ่งหาผลประโยชน์ ประเภทรู้ทางน้ำไหล ผลประโยชน์ลงตัวมันจุบปากกันได้หมดแหละ ขึ้นชื่อว่านักการเมืองจะมีสักกี่คนที่ทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนจริงๆนะ งานนี้โดนเข้าแล้ว กรรมตามสนองประยุทธ์ เพื่อไทย ลุยเอาผิดประยุทธ์ข้อหากบฏ ทำรัฐประหารจนประเทศพัง แชร์คสช.โชโง่ฉีกรัฐธรรมนูญ 2550 ที่นิรโทษกรรมแก๊งรัฐประหาร 2549 แต่พอร่างรัฐธรรมนูญ 2560 กลับไม่บัญญัติในเรื่องนี้ผลเท่ากับแก๊งปล้นประเทศ 2549 โดนดำเนินคดีได้ทันที คดียังไม่หมดอายุความ โดยเมื่อวันที่ 21 กันยายน ปี 2564 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่านพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ว่าการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2549 นับเป็นเวลา 15 ปีที่ผ่านมา ส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบัน และการรัฐประหารที่เกิดขึ้นทุกครั้ง ก็ทำลายประเทศทั้งเศรษฐกิจและสังคม รวมไปถึงโอกาสในการพัฒนาประเทศ ปัจจัยหลักของการรัฐประหารก็คือ การรักษาอำนาจ การกลัว การสูญเสียอำนาจ และใช้อำนาจของผู้นำเหล่าทัพ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ดำรงตำแหน่งเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นผู้ร่วมสนับสนุนนำกองกำลังเข้าทำการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2549 ซึ่งต่อมาได้รับการคุ้มครองนิรโทษกรรม ไม่ให้เป็นความผิดจากรัฐธรรมนูญ 2550 แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์ได้ทำการยึดอำนาจเมื่อปี 2557 ล้มรัฐธรรมนูญปี 2550 ทำให้การนิรโทษกรรมผู้ทำการรัฐประหารปี 2549 ถูกยกเลิกไป และไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 2557 และรัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งบัญญัติรองรับ นิรโทษกรรมเฉพาะผู้ทำการรัฐประหารปี 2557 เท่านั้น รวมทั้งไม่ได้เขียนนิรโทษกรรมไว้ในกฎหมายอื่นใด อย่างไรก็ตาม ผู้ทำการรัฐประหารและผู้สนับสนุนมีความผิดฐานกบฏสมควรรับผิดชอบการกระทำแต่กลัวความผิดจึงมีการนิรโทษกรรมไว้ในรัฐธรรมนูญให้ถือว่าการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญมิให้ถือเป็นความผิด การกระทำของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนั้นตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมา เป็นความผิดฐานกบฏ ล้มล้างการปกครอง ล้มล้างรัฐธรรมนูญตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 ซึ่งอายุความยังไม่หมดเป็นอาญาแผ่นดิน พี่น้องประชาชนสามารถที่จะฟ้องพลเอกประยุทธ์ได้และพรรคเพื่อไทยจะต่อสู้เรื่องนี้ให้ถึงที่สุด เพื่อให้คนที่กระทำความผิดได้รับโทษ เพราะเป็นการกระทำที่ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไร้อนาคต ทำลายประชาธิปไตย ประเทศชาติเสียหาย ขาดโอกาสในการพัฒนา และจะเป็นการป้องกัน ไม่ให้เกิดการรัฐประหารทำลายประชาธิปไตยอีกในอนาคต ทั้งนี้เห็นควรแก้กฎหมายเรื่องอายุความผิดฐานกบฏจากรัฐประหารต้องไม่มีอายุความ นายแพทย์ชลน่านกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น บาปกรรมจะตามทันละ สาธุ รัฐบาลชุดนี้ ขอให้มันดูจริงๆนะ แต่อย่างว่าแหละ ทุกองค์กรของพวกมันเป็นคนแต่งตั้งกันเองขึ้นมาทั้งหมด ไม่มีทางเอาผิดมันได้หรอกนะ หน้าตาคนทำรัฐประหารแล้วรวบอำนาจ หน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เองสินะ ไม่มั่นใจกับระบบยุติธรรมเลยค่ะ แล้วต้องฟ้องศาลไหนล่ะ ใครเป็นคนตัดสินคดีนี้ กระบวนการยุติธรรมมันยังมีคนกล้าทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาอยู่อีกหรอ ไม่เชื่อกับระบบยุติธรรมของประเทศไทยสำหรับรัฐบาลชุดนี้ รอดทุกกรณีอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ทำให้มันหัวเสีย เป๋เลยล่ะ และเสียอารมณ์เสียสมาธิ ขอให้มันเสียสติไปเลย การกระทำในครั้งนั้นไม่อาจลืมได้ในใจคนไทยทั้งประเทศ อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมค่ะ จัดไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี